สวัสดีค่ะ หนูดีอยากจะพามาดูมันไทยนะคะ หนูดีได้ไป เอฟ มาจากบึงกาฬนะคะ จังหวัดบึงกาฬ มันมีสีม่วง สีส้ม สีขาว ดีได้ทดลองอบพร้อมกับมันญี่ปุ่นนะคะ ก็หนูดีไม่เคยอบอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไปด้วยกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูดีจะมีมันมาให้ดูนะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ อันนี้พี่หน่อยลองทำมาให้หนูดีนะคะ ลองชิมดู เดี๋ยวดีก็จะชิมนะคะ กับน้องแก้วกับพี่โพเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ มีขนมปังเป็นท่อนเล็กๆด้วยนะคะ แบบนี้มันจะเป็นท่อนเล็กๆยาวๆนะคะ ไส้เป็นถั่วแดง แล้วก็มีเจ้านี่นะคะของเดิมเลยนะคะ ก็คือกะหรี่พัฟแบบอบ แล้วก็เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ มากับอาจารย์ ซึ่งอันเนี้ยเป็นของโปรดหนูดีมากนะคะ ก่อนที่จะอัดอันนี้หนูดีฟาดไปแล้วสามอันโดย อ้าวไม่รู้มีอาจารย์มาด้วย ก็กินไปโดยไม่มีอาจารย์เลย แต่ว่าเขามีอาจารย์มาแบบอย่างอย่างสดเลยเนาะ ก็เนี่ยค่ะ มาพร้อมกับแตงกวาหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะกินเจ้ากะหรี่ปั๊บเนี่ย หนูดีแนะนำให้กินกับอาจารย์ด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวทำให้ดู นี่สมมติเราเอากะหรี่ปั๊บขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยแบบอบมันดีมาก เพราะปกติหนูดีชอบกินกะหรี่ปั๊บมาก แต่ว่ามันจะทอดเนาะ พอเจอพี่หน่อยนะคะ อบได้นี่มันดีจริงๆเนี่ยให้ดู ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนดูสิ โอ้โห สุดยอดเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี้ฟาดอย่างนี้เลย แต่ถ้าคุณเอ่ออย่าเป็นแบบหนูดีเนาะ ก็เอาอาจารย์มาตักใส่แล้วก็กัด โอ้ยิ่งอร่อยไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขนมปัง เราไปหั่นขนมปังก่อน แล้วค่อยมาบิดูเจ้ามันเทศ โอ้ยวันนี้เหนื่อยหลายอย่าง มา เดี๋ยวหั่นขนมปังกันค่ะ อ่า น้องแก้วพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมปังกันดีกว่า
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ โอเคค่ะ ตากล้องพร้อมเหมือนกันค่ะ แก้วคิดว่ายังไง
หา
มัน หน้าตาหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาก็ มันก็ไม่แตกต่างกับขนมปังที่แบบใส่ไข่ใส่เนยใส่นมเนาะ
อ๋อเหรอ เออ แต่อันนี้เป็นวีแกน
นะว่าใช่อันนี้เป็นวีแกนค่ะ
เออใช่ลืมบอกทุกคน อ่า นี่เป็นวีแกนนะคะมา
อร่อยนะคะเรากินหลายรอบแล้วเนาะ
เออ เออ เรากิน เรากินหลายรอบละ ไอ้ข้อดีของแบบหัวกะโหลกที่หั่นเองเนี่ย คือจะหั่นหนา หั่นบางไงก็ได้
ใช่
ตามใจชอบเลยพี่จะซูมใกล้ๆให้นะคะ
ตามใจเราเอง
แสงเงาเราสวยเนี่ย อืม ลุ้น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 ว่าออกมาเป็นยังไง อืม มาเดี๋ยวเอาไฟมา อู้ สวย เรามา เรามาจกกินกันเถอะแก้ว
ค่ะ
เพื่อเป็นการชิมที่แต่พี่ นี่ อ๋อ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เนื้อนิ่ม
เนื้อเนื้อสวยมาก แล้วก็กัดจิกมาก่อน <laughs> ขอจิกมาชิมระหว่างแก้วหั่น อืม
นะ
อืม หอมค่ะ หอม หอม หอม
ใช่
อืม
ตามใจเรานะคะจะเอาใหญ่เอาเอาหนาเอาบางอยู่ที่เราเลยค่ะความชอบของเราเอง
นุ่ม อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนพี่จะเอาไปชุบไข่ มันก็ไปจี่กับ
ใช่
น้ำมันกับเนยเยอะ
ใช่ใช่
ๆ ก็ราดน้ำเชื่อมเยอะๆ
คน
ตอนนี้ไม่แล้ว เรายังติดค้างที่ต้องมาทำอืมอร่อยเออมาชิมไปแล้วอ๋อมีแบบหนาแบบบางแล้วอ๋อนี้แบบบาง
นี่นะ ใช่ นี่ค่ะ
อ๋อนี้แก้วหั่นแบบบางไว้แก้วต้องมาชิมให้พี่
บาง
พี่สุกับน้ามีชอบกินขนมปังไหมแก้วจ๋า กินมากหรือเฉยๆไม่ค่อยใช่ไหมจ๊ะ
ก็ ไม่ไม่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช่ ถ้าหวานก็หวานไปเลยนี่นะคะผัดสอง
อ่า แล้วก็อันนี้แก้วลองหั่นโชว์หน่อยสิเจ้านี้ที่หนูดีโชว์เมื่อกี้ค่ะก็คืออ่าขนมปังถั่วแดงเนาะ
ใช่นี่นะ นิ่มมากเลยนะคะ
นิ่มๆเออแก้วไหนแก้วลองชิมหน่อยอ่าอันนี้ของแก้ว
นิ่มมากเลย
อันนี้ของพี่พี่พี่งาบพี่งาบตัวขอบไปละ
โอ้โห ไปคน คนละชิ้นเลยค่ะ
มา คนละชิ้นเลยจ้าในเวลาอย่างนี้เลยจ้า ไม่เป็นไรอ่า
กินตอนเย็นก็ไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกาย <laughs> อืม
อืม อร่อยค่ะ
คะแนนความนิ่มความหอมเป็นยังไงบ้างแก้วจ๋า
ให้สิบเลยค่ะ
จริงเหรอ
เพราะว่า
อืม
หอมงา
อืม
กัดไปแล้วก็มันถั่ว
อืม
นะมันมีถั่วอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม เออใช่ใช่เขามีถั่ว
สดๆอ่ะ มันจะมันมันหอมหอมเข้ากับงาค่ะนิ่มอร่อยค่ะ
อือหือโอเคค่ะพี่หน่อยค่ะน้องแก้วขอรีวิวว่าอร่อยค่ะเรามาชิมไอ้นี่กันเถอะแก้ว ส่วนที่หั่นไว้โชว์ก็หั่นไว้โชว์ไอ้ตัวนี้เราหั่นสดๆเลย
นะคะ
อืม
นี่ใช่ข้างในใช่ถั่วแดงนะ
อืมไส้ถั่วแดง ใครชอบขนมปังไส้ถั่วแดงแบบญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็กินได้เลยอันนี้ไม่มีอันนี้เป็นวีแกนนะคะจะไม่มีเนยไม่มีนมวัวไม่มีไข่นะคะคนที่แพ้ก็เนาะแพ้นมวัวแพ้เนยแพ้ไข่กินได้
อ่า นะคะ
อุ้ยอร่อยอุ้ยพี่ชอบถั่วแดง
ถ้าใครแบบอยากให้แบบอันนี้กรอบนิดๆนะคะแบบหั่นแล้วเอาเอาเอาไปแทะแนบกับกระทะนะไปจี่กับกระทะนะคะ
อืม
ในข้างนอกนี่มันจะกรอบนะ
ใช่ใช่ปกติแก้วชอบเอาขนมปังพี่หน่อยไปจี่แก้วไม่ชอบใส่ในไอ้ที่ปิ้งขนมปังเพราะอะไรจ๊ะ
ใช่ใช่เอาไปจี่กับกระทะ ในกระทะ ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มันได้กลิ่นความความหอมอ่ะ
ความไหม้นิดหนึ่ง
มันความรู้สึกใช่ใช่ค่ะความไหม้นิดๆอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยดูสิ อุ้ยอร่อยมากเดี๋ยว อันเนี้ยนิ่มเลยออกมาคือแล้วเขาให้ถั่วแดงค่อนข้างเยอะเลย
นี่ค่ะ
เนาะอือ มาเดี๋ยวเรายังต้องรีวิว มันอีกจะมา
ใช่
น่าวันนี้ภาระเยอะมากมาค่ะไปกันต่อกับ
นี่ค่ะ
มันไทยแก้วลองจับมันไทยมันเทศแล้วแก้วบอกอาจจะไม่นิ่มเท่ามันญี่ปุ่นเนาะเพราะอันนี้อบ
ใช่ค่ะ
มาลุยกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงการโชว์มันแล้วนะคะนี่ก็เป็นมันน่าจะมีสี่ชนิดอยู่ในนี้แต่ว่าเราก็เดาจากเปลือกอะขอโชว์อันแรกก่อนเลยอันนี้รู้อยู่แล้วอันนี้เป็น benchmark เนาะให้เห็นไว้ก่อนว่าอันนี้ทุกคนชินอยู่แล้วคือเบนิฮารุกะของญี่ปุ่นนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคอันนี้ชินกันอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูมันเทศนะคะเปรียบเทียบกันเนาะอันหัวไหนก่อนดี นี่มาหัวนี้หัวนี้อ่าอันนี้นะคะ แข็งกว่า
แข็งกว่า
แข็งเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรเอามาบิโชว์กันอันนี้เป็นเนื้อขาว
ขาว
อ่าเนื้อขาวนะคะน้องแก้วกันหนูดีคนละอันเลย ว่ารสชาติเป็นยังไงนี่เนื้อขาวเนาะร่วนนิ่มแข็งยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาชิมแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นแบบอันนี้ดีเดาว่าม่วง เนาะเพราะว่าแอบเห็นแล้วล่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดอีก นี่อันนี้ ม่วงจริงๆสวยมาก
แต่อันนี้จะฉ่ำใช่ค่ะ
ดูฉ่ำกว่าสีขาวเนาะ นะคะอันนี้สีม่วงแล้วก็แก้วว่าอันไหนสีส้มอะ
จะฉ่ำ
ไหมหรือขาวอ่ะต้องลอง
นี่ค่ะ
อันนี้นะคะอุ้ยนี้
นี่น่าจะเหลือง
น่าจะเหลืองเดี๋ยวลองดูนะคะ
อันนี้น่าจะ
อ่ะอ่ะอ่ะคิดว่าคิดว่าเราเดาเดาถูกเดาถูกโอ้โห
เหลือง ส้ม เหลือง
สวยมากเนาะ
ค่ะ
อ่าเราได้มาสามสีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะชิม เริ่มชิมเนาะจาก ขาวม่วงส้ม นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเริ่มจากสีไหนก่อนดีอะแก้วจ๋า
เราสีขาวก่อนดี
อ่ะสีขาวก่อน อ่าขอเริ่มจากสีขาวก่อนนะคะน้องแก้วได้ชิมไปแล้วเราเด็ดออกมา เนาะอืม อืม
อร่อยค่ะแต่ว่าแข็ง
เหรอ หนึบ
เนาะ
หนึบเนาะ มีความหนึบ
ใช่ค่ะไม่ไม่เป็นเยลลี่
ใช่
แต่ก็หวานค่ะ
หวาน
หอม
หอมมัน
ใช่ค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะอร่อยค่ะ
เนาะอร่อยค่ะถึงแม้หน้าตาอาจจะดูไม่สวยเท่าเพื่อนๆแต่รสชาติไม่ขี้เหร่
ได้ค่ะ
นะคะมันขาวให้ผ่านค่ะนะคะไม่ฉ่ำแต่หอมหนึบหวานอ่อนๆอร่อย
ใช่ค่ะ
อันถัดไปนะคะก็คือน้องส้มนี้ นี่อันนี้น้องแก้วได้ชิมไปแล้วเดี๋ยวขอชิมมั่ง โอ้ยกลิ่นมาถึงนี่เลยแก้วจ๋า
หอม
เหรอหอมแล้วไงอยู่ทำไมตก อ่ะใส่ปาก
ไม่หวาน ไม่หวานมากออกแบบเปรี้ยวนิด
หอม ไม่หวานจืดอมเปรี้ยว
นิดนิด
นิดๆแต่ว่าไม่หวานมากแต่
แต่ว่า ใช่เหมือนกลมกล่อมอ่ะ
อืม คือไม่เหมือนขนมแต่เหมือนอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ
ถือว่าอร่อยไหมแก้วจ๋า
ถือว่าอร่อยค่ะ
ถือว่าอร่อยพี่เห็นด้วย กินกินร่วมกับอาหารคาวได้เลยโดยไม่หวานไป
ได้ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วร่วนนะ
แล้วก็กลิ่น กลิ่นหอมล้วนค่ะ
หอมอ่ะอันนี้ดีค่ะอันนี้ถือว่าดีมาก
ดีค่ะ ใช่
เออลืมบอกไปดิอบที่ไฟร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาหกสิบนาทีนะคะองศาเซลเซียสนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันต่อค่ะมีภารกิจอันถัดไป
อืม
คือน้องม่วงนะคะเดี๋ยวให้น้องแก้วลองก่อน นี่สีม่วงให้ดูข้างๆนิดนึงน้องแก้วแบบ ปอกมาฉ่ำมากอุ้ยมีเส้นใยด้วยอะสวยมากขึ้นมาเป็นขนสีขาวเลยดูสิคะนี่ไฟเบอร์สูงมากอ่ะเดี๋ยวเราจะขอพอสแป๊บหนึ่งแล้วไปเอาใส่ปากนะคะเลยนี่อ่ะขอจิ้มนะคะเดี๋ยวน้องแก้วได้กินไปแล้วนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราเตรียมรีวิวละ
ใช่ค่ะ อืม
สีม่วงเอ้ยอุ้ยอุ้ยมันหนีมันมันสู้ อ่าโอเคค่ะ ใส่ปากค่ะ อืม น้องแก้วค่ะ รสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็ม ยังไงคะ กลิ่น
กลิ่นไม่ไม่ไม่ ถ้าถามว่ากลิ่นไม่ค่อยมี
อ่ะเทียบกับขาวอันไหนกลิ่นเยอะกว่าคะ
ความกลิ่น อันขาวว่าสีส้ม
อ๋อเหรอ
กลิ่นจะนั่นกว่า
แก้วคิดว่าสีส้มกลิ่นกลิ่นมาแรงสุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แต่คือทั้งหมดเนี่ยมันจะออกละมุนละมุนเนาะมันไม่ได้แบบฉูดฉาดเนาะ
ออกใช่ออกละมุนค่ะ ใช่อันนี้ก็เหมือนแบบเรากินแวบไปครั้งแรกเหมือน เค็มนิดนิด
อันไหนอันนี้ใช่ไหมอันม่วง
ใช่ค่ะ เค็มมานิดเปรี้ยวมาหน่อยๆแล้วก็หวานอีกนิดนิดแบบเหมือนแบบ
อ่า ใช่
เวลากินไปนานๆเหมือนมันมันมันเข้ากันนะว่าอร่อยค่ะ
อืม ใช่ รสชาติถือว่ากลมกล่อม
อืม ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็สามารถพกไปกินได้เลย พี่ว่าพกได้เลยนะน้องแก้วจ๋า
ใช่ ได้
เนาะ อาจจะไม่หวานเจี๊ยบแบบมันญี่ปุ่น แต่ถือว่ามีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วสีเขาคือยกให้เลยจ้ะ
ใช่
ยกให้เลยนะคะทุกคน
สวยค่ะ
เนาะ นี่ โอ้ยสวย โอเคเลย งั้นเดี๋ยวเราจะลองเอาไปประกอบอาหาร แก้วคิดว่าน่าลองเอาไปนึ่งไปต้มมา
เดี๋ยวเราเอามาทำแบบเป็นลูกกลมๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วปิ้งกันนั้นเรา
อุ้ย โอเค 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 ทุกคน เออ แก้ว
ใช่
สามสี่เนาะสามสี่
ใช่ค่ะ
สามสี่ สามสี่ โอเคค่ะทุกคน รอติดตาม ขอถามน้องแก้ว ให้แก้วคิดว่าในสามสีนี้ แก้วชอบตัวไหนมากที่สุดคะ เลือกได้สีเดียว
ถามว่าชอบ
<laughs>
ถ้าเป็นหนู หนูชอบ สีส้มค่ะ
เหรอ เพราะอะไรคะ
ใช่ เพราะว่ามัน มันแบบเรากินไปแบบแรกมันจะเปรี้ยวนิดหน่อยๆกลิ่นมันหอมค่ะ
อืม
กลิ่นมันหอมแล้วก็ มันมัน มันอร่อยอ่ะ
อื
อันนี้มันเพราะว่ามันจะหวานหวานนำเลย
ม หวานนำส่วนม่วงจะออกเค็มๆนำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ารวมๆแล้วก็อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
เนาะ คุ้มค่า รู้สึกว่าจะ
ใช่ค่ะ
โลละยี่สิบบาท
ใช่
ถือว่าโอเคมาก
ถือว่าคุ้มมากค่ะ
เนาะ มาจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวนี้จะปักหมุดน้องให้นะคะ โอเคเลย ไปประกอบอาหารกันนะคะ ก็ใครสนใจอะไรในนี้เดี๋ยวนี้ปักหมุดให้หมดเลยนะคะ ว่าอันไหนมาจากไหนเนาะ ส่วนไอ้นั่นนะคะ มาจากสวน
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 เราปักไม่ได้
ปักหมุดไม่ได้นะคะ มาจากสวนบ้านเราเองเนาะ มันน่ารักมากเลย โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy การรีวิวผลนี้นะคะ นู่นนี่ บ้านเรามีอะไรกินเต็มไปหมดเลยเนาะแก้วเนาะ มีแต่ของแปลกๆ โอเคเลยแก้วจ๋า ขอบคุณ ไม่ได้แก้วต้องมาลานภาษาลาว มันจะผิดธรรมเนียมค่ะ ไม่ได้แก้วต้องนี่เลยแก้วลาลาเกี่ยวกับมันเป็นภาษาลาวให้พี่ฟังหน่อย
ก็ ยามเย็นมื้อนี้เนาะก็สิไปกินมันเพราะว่ารีวิวมันเนาะ ก็สบายดีเด้อ
สวัสดีค่ะ